จ้าง จ้างกินน้ำลูก ริวจัง
อือฮะ
วันเนี้ย ทำปึกนี้นะ โอเคปะ
โอเค
ทำให้หมดเลยนะ
ทำสิบก็พอละ
<laughs> ทำอะไรนะ
ทำสิบก็พอละ
สิบอะไร
สิบแผ่นสิบอันนี้
ตลกนี่ให้หมดเลยเนี่ยปึกนี้โอเคปะ
เชิญตามสบาย
<laughs> ใครเชิญ
ดีจังไง
หรอทำให้หมดเลยนะ โอเค พร้อมไหม
พร้อม
หรอ
go
เอาหมดหมดปึกนี้เลยนะ
เออ แต่มันมีต้องตั้งตรงนั้น
ตั้งอะไร
นั่น มีที่มีที่ช่วย
มีที่ช่วย
ไม่ไม่งั้นมันมีหยิบหยิบกระดาษสูงลีจังได้ไง
อ๋อให้มันมีตั้งกล้องไว้ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เวลามามีอ่ะหยิบหยิบกระดาษส่งให้ลูจังมามีก็ไม่มีมือ
อ๋อ
เวลามามีถ่ายกล้องในมือมามีหยิบกระดาษมามีก็ยื่นให้ไม่ได้เพราะมามี จะมามีต้องถ่ายตรงนั้น แต่มามีมีสองมือมามีก็ต้องหยิบกระดาษ ยื่นให้หรือยัง
ได้ได้ได้ให้มันมีตั้งกล้องตรงนู้นนะ
ได้ไหม ใช่
โอเคปึกนี้นะ
แต่ เชิญตามสบายเลย
หรอ
ใช่
เชิญตามสบายเลยนะ โอเค bye bye เตรียมตัว พร้อม พร้อม
อะ Ready.
Are you ready?
Yes, we are.
โอเค bye bye
Bye bye.